วันนี้เรามาเปิดโรงงานขายน้ำกัน จะเป็นยังไงแล้วก่อนจะไปรับชมอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะ มาเริ่มสร้างโรงงานกันก่อนเลยดีกว่ามาถึงปุ๊บสร้างโรงงานก่อนเลยฟรีด้วย สายพานลำเลียงนี่สุดเจ๋งไปเลยเรามีสายพานลำเลียงแล้วเพื่อที่จะขยายขายน้ำนั่นเองนี่มีสารเคมีด้วยในน้ำเรา ใช่แล้วล่ะสุดยอดไปเลย ใช่แล้วสตีฟก่อยตรงไหล่เราสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ เราจะช่วยกันขายน้ำนะครับ มาถึงปุ๊บเราก็ต้องหยิบสารเคมีตรงนี้ เพื่อมาวางไว้ในตรงนี้นั่นเองนี่เพื่อเพิ่มเป็นสายพานในการผลิตนั่นเองอ่าเราสร้างกันต่อเลยดีกว่านะครับ ใส่สารเคมีไปก่อนนี่เพื่อให้น้ำสะอาดสดใสเด้ชึบแล้วก็มากดปุ่มตรงนี้ชึบทำเลยครับ เริ่มผลิตเริ่มผลิตผสมสารเคมีแล้ว จังหวะนี้แหละจุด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 นี่อนาคตข้างหน้าเราจะต้องมีลูกจ้างนั่นเอง แล้วเราก็จะจ้างเขามาทำงานให้เรานั่นเองอ่าแต่ตอนนี้เราก็ต้องหาเงินในการจุดเริ่มต้นของเราก็ต้องเป็นแบบนี้ก่อน เราจะต้องกระจอกก่อนแล้วก็ค่อยยิ่งใหญ่ไปเรื่อยๆนั่นเองโอ้โห สุดเจ๋งไปเลยเต็มตัวชึบสร้างเรียบร้อยได้น้ำมาสองอันแล้ว นี่อันที่สามชึบฮึบนี่ได้เป็นสารเคมีมา แล้วก็แปลงมาเป็นน้ำนั่นเอง ใช่แล้วแล้วอย่างแจ๋วเลย แปลงจากสารเคมีมาเป็นน้ำชึบเรียบร้อยแล้วก็เก็บผลผลิต เรียบร้อยน้ำมันกันตะลังสีกัมมันตะลังสีนั่นเอง นี่ได้ของจริงกับเขาแล้วแล้วเขาขายกันยังไงล่ะเนี่ยโหแต่แต่ขยายพื้นที่ก็ต้องใช้สี่ร้อยห้าร้อยอย่างแพงเลย โหอย่างแจ๋วแพงมากๆเลย เราเก็บน้ำมันตะลังสีได้แล้วเราก็ขายเรียบร้อยนี่มีคนมาซื้อเราถึงข้างหน้าเลยแจ๋วสุดเราก็ขยายร้านต่อไปนี่ตอนนี้เรามีคุณเบคอนเป็นลูกจ้างเราแล้ว สุดเจ๋งนี่จ้างคนงานมาแล้วสองคน คุณเบคอนกับคุณผู้หญิงนะครับเราก็ต้องหยิบสารเคมีมาเพื่อให้เขาจัดการกันเองนั่นเอง นี่สุดเจ๋งชึบ นี่เขาทำให้เราแล้วสุดยอดแจ๋วสุดแจ๋วสุดวู้ฮู้เพิ่มสารเคมีชึบทำเลยครับ อันนี้พี่เองน้องชึบ นี่อีกสองคนเราต้องจ้างอีกสองคนนะเนี่ยเพื่อที่จะ ลื่นไหลปื๊ดๆเลย ชึบ เราต้องบริหารจัดการอยู่ตลอดเวลาเลย เหนื่อยเป็นเรื่องปกติแน่นอนชื่อพนักงานขายตอนนี้เรา เก็บมาก่อนนี่น้ำกัมมันตรังสีได้มาสองอันนั่นเอง เราขายใครได้บ้างนะเนี่ย ยังไม่มีคนมารับซื้อนะเนี่ย ใช่แล้วล่ะยังเหมือนยังไม่มีคนมารับซื้อน้ำเราเลยนะเนี่ย ใช่แล้วคนรับซื้อน้ำอยู่ไหนต้องขายห้าถ้วยกัมมันตรังสีราคาถูกเพื่อที่จะสามารถขยายตัวได้ โอเคนั้นก็ยังไม่ใช่ตอนนี้สินะ ตอนนี้เราก็ต้องขยายก่อนนี้ชุบคนรับซื้อหรือเปล่าอยู่ข้างหน้าอ๋อไม่ใช่ โอเคเราเอาสารเคมีมาก่อน ชึบโอ้โหเดินทั้งวันน่ะอย่างเงี้ยเดินทั้งวันน่ะ เดินทั้งวันแน่นอนดูจากทรงละชึบหยิบมา นี่ชึบวางไว้ ต้องเก็บให้ได้เยอะๆ แล้วขายทีเดียวเพื่อที่จะได้เงินเยอะๆนะครับ นี่ ชึบเรียบร้อย สแกน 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 สแคตสแคตไปเลยเป็นไงล่ะชึบเรียบร้อยได้มาอีกแล้วสองอัน ชึบเราต้องจ้างคนนะเนี่ย ต้องใช้ทั้งหมดสี่คนน่ะ ห้าคนน่ะถึงจะพอดีเราถึงจะอยู่ตัวนะครับ ที่จะไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วก็รอเงินอย่างเดียว แล้วก็ขยับขยายร้านอย่างเดียวนั่นเอง สุดเจ๋งชึบ แบบนี้แล้วก็ผสมแบบนี้เลยชึบ ชึบเรียบร้อย มา มีเท่าไหร่ก็เอามาเลย ฮึบเรียบร้อยอืบเรียบร้อยสี่แล้ว คุณสามารถเก็บได้เพียงหนึ่งช่องนะเนี่ย ชึบหรือว่าจะมีคนมารอซื้อแล้ว ยังไม่มีอะดิน้ำมันกันตรังสีเรา โอ้โหแล้วเราจะไปขายกับใครที่ไหนแล้วเนี่ย ขายกับคนนี้ได้ไหมอ๋อ ขายกับคนที่เขาเดินอยู่ตามข้างทาง โอเค นี่เราได้น้ำมาห้าขยายแล้ว นี่ บริษัทจัดหางานเรียบร้อย แล้วจ้างคนงานทั้งหมด สี่คนแล้ว แล้วก็คนนี้ นี่เป็นคนที่ หยิบมาใส่ให้เรานั่นเอง นี่ห้าคนอย่างงดงาม นี่ธุรกิจเราค่อยๆเฟื่องฟูแล้วเด้ผู้ชายขายน้ำนั่นเอง ใช่แล้วล่ะ สุดยอดไปเลย ธุรกิจเราค่อยๆเริ่มโตขึ้นแล้วล่ะเด็กน้อย ใช่แล้วครับสตีฟสุดยอดเลย เราเอาไปขายคนดีกว่านะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ห้า สวัสดีครับ มีคนต้องการน้ำไหมครับ เอาน้ำมาขายครับ ชึบเรียบร้อยได้มายี่สิบหกบาทนั่นเองอ่ะสุดเจ๋งแต่กว่าจะซื้อของได้แต่ละอย่างก็ต้องใช้เงินเยอะนะเนี่ย ใช่แล้วล่ะ ต้องใช้เงินเยอะเป็นพันเลยล่ะ ใช่แล้ว ปกครองโลกอันนี้คืออะไรสิบบาท ต้องใช้มูลค่าน้ำต้องเกิดใหม่หนึ่งพันล้าน โอ้ย ใครจะมีแรงไปซื้อได้ตั้งหนึ่งพันล้านอย่างแพงเลยอะดิ นี่นักการตลาดด้วย นี่พอเรามีนักการตลาดแล้ว เราก็จะโหดขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง นี่มีนักการตลาดมาคอยทำการตลาดให้เราแล้ว เพื่อที่จะขายน้ำในราคาแพงนั่นเอง นักการตลาดเราเนี่ยก็ต้องทำงานหนักหน่อยนะ ได้เลยเด็กน้อย ฉันจะทำงานเพื่อแกนะ ได้เลยส่งคามส่งน้ำด่วนนั่นเองวู้ฮู้ อย่างแจ๋วชึบนี่ได้มาแล้วเจ็ดบาท อย่างงดงาม โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนั่นเอง ดีเราไม่ต้องขายน้ำเองแล้วชุดเปล่าตอนนี้ ชึบหรือว่าเราต้องอ๋อเราต้องคอยเก็บน้ำไปขายอยู่เรื่อยๆนั่นเอง หน้าที่เราคือรับเงินคนนี้เหรอครับ นี่ครับเอาไปครับ มีน้ำมาขายนะครับ สุดสวย สุดเจ๋งไปเลย นี่โรงงานเราอย่างแจ๋วชึบ เจ้าหน้าที่ฉ้อโกงประกันภัย โอ้ยมีเจ้าหน้าที่กันฉ้อโกงซะด้วย สุดเจ๋ง โอเค เดี๋ยวรอเงินรออะไรให้ได้เยอะๆดีกว่านะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะ เราจะได้ขยับขยายร้านกัน Let's go วู้ฮู้ เรามาขยายร้านกันเลยดีกว่านะครับ มาเริ่มขยายกันชึบดี สุดเจ๋งโอ้โหสายพานลำเลียงเราสามารถผลิตได้หลายอันนะเนี่ยหลายเยอะหลายอันแล้วก็เยอะมากๆเลย นี่สีเทาด้วยเป็นไงล่ะนี่ฟรีเลยเป็นไงรูปแมวน้อยนั่นเอง อ่านไม่ทันนะเนี่ยเมื่อกี้ แต่ว่าเรามีหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วตกแต่งร้านหน่อยดีกว่า ชึบนี้มีรูปภาพด้วยแจ๋วสุดนี่ผมน่ารำคาญ ชึบนี้ตกแต่งเลยแบบนี้ ชึบตัวนี้ยังไม่มีนะครับ ยังมีเงินไม่พอปลดล็อกตรงนี้นี่ขยับขยายอีกแล้วโอ้โหแจ๋วสุดค่อยๆกว้างโตขึ้นมาแล้วชึบอันนี้คืออะไรครับ พร้อมที่จะคำนวณค่าใช้จ่ายทั้งหมดหรือเปล่าชึบนี่ สุดยอดนับถอยหลังแล้วนับถอยหลังแล้วตอนนี้นี่ค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้น ชึบอันนี้ขยายต่อไปนี่ตกแต่งหนึ่งร้อยสุดเจ๋งโอเค เรื่อยๆเรื่อยๆร้านเราเรื่อยๆนักการตลาดตรงนี้เอาไปร้อยห้าสิบเหรอจ๊ะสายพานลำเลียงหกสิบโอเคซื้อคนงาน ชึบคนงานอีกคนที่สองคนงานคนที่สามคนงานคนที่สี่นั่นเองดีแล้วก็มีคนงานตรงนี้สี่ร้อยโอเคลงตัวลงตัวเขาไปหยิบตรงไหนครับตรงนี้เหรอโอเค สายพานกัมมันตรังสีตรงนี้นั่นเองนี่ค่อยๆขยายขึ้นมาแล้วเราเก็บน้ำมาก่อนดีกว่าเพื่อที่จะไปขายคนนั่นเอง ขายคนที่เขาเดินตามข้างถนนนั่นเองสวัสดีครับสวยๆเอาไปเอาไปแปดสิบสามบาทไอ้เด็กน้อยได้เลยครับเรามาดูบ้านเพื่อนกันดีกว่านะครับว่าบ้านเพื่อนขยับขยายถึงไหนแล้วหรือบ้านเราจะขยับขยายได้ไกลสุดแล้วนั่นเอง นี่บ้านเพื่อนคนนี้ก็เพิ่งจะเริ่มนะเนี่ย สุดเจ๋งเหมือนกันเท่อยู่เท่อยู่อุ้ยเต็มแล้วอ่ะอ่างเก็บน้ำเต็มแล้วเราเก็บแอบเก็บของเพื่อนไม่ได้นะเนี่ยโอ้โหถ้าเราแอบเก็บของเพื่อนได้นะดีเลยนะเนี่ยเราจะแย่งให้หมดเลย เตรียมตัวตรงนี้เป็นบ้านของใครครับสวัสดีครับมีคนอยู่ไหมครับสวัสดีครับสวยๆสวัสดีเด็กน้อยฉันไม่อยู่นะฝากฝากเครื่องรับอัตโนมัติไว้นะไอ้กระจอก ได้เลยครับโอ้ตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่อะเนี่ยยังขยับขยายได้ไม่เท่าไหร่นะครับยังกระจอกกว่าเราเยอะอะเด้เราของจริงมาดูบ้านหลังนี้กันบ้าง หลังนี้เหมือนจะไม่มีแล้วโอเคมีอยู่สองคน ดี สุดเจ๋ง ชึบ เราไปดูบ้านเราดีกว่าชึบไปบ้าน teleport มาบ้านเลย ดี สุดเจ๋งเก็บน้ำตัวนี้ครับนี่ได้มาเจ็ดอันนี้ได้เท่าไหร่ครับอันนี้อันนี้ก็ได้เจ็ดอ่าเก็บได้เพียงแค่หนึ่งโอเค เดี๋ยวเราไปเก็บเราไปขายกันเรามาขายกันเลยดีกว่านะครับสวัสดีครับมีใครรับซื้อน้ำไหมครับเอาไปครับสามสิบเก้าบาทเด็กน้อยได้เลยครับคุณวิ่งผ่านมาผมก็ให้ผ่านไปนะครับแบบนี้เรื่อยๆเก็บน้ำชึบนี่ไปขายอีกแล้ว ผู้ชายขายน้ำมาดิเราอ่ะขายน้ำเลย ฟืบฟืบฟืบอยู่ไหนกันครับสวัสดีครับคุณผู้หญิงเอาไป หูยคนนี้ขายแพงขายให้แพงมากสามร้อยเก้าสิบหกบาท หูยของจริงของจริง เหมือนกับว่าเราต้องหาเพิ่มอะไรมาแล้วอันนี้คืออะไรครับพร้อมที่จะคำนวณพร้อมที่จะคำนวณอีกแล้วเนี่ย พร้อมที่จะคำนวณอะไรครับอยากรู้เหมือนกันนะเนี่ยนี่ชื่ออิเล็กทรอนิกส์คือ อิเล็กทรอนิกส์อิเล็กทรอนิกส์ซื้อพรมไหมอ๋อพรมยังตังไม่พอ โอเคนักการตลาดตรงนี้โอ้โหแต่โซนนี้เป็นโซนที่แพงมากๆเลยอะตั้งแต่ที่ว่าขายน้ำมันเหมือนกันแท้ๆเนี่ยแต่ทำไมมันแพงจัง ชุดตรงนี้ เจ็ดพันห้าร้อย อุ้ยนักการตลาดทำไมแพงสุดๆ ตรงนี้ก็ชิวๆนักการตลาดตรงนี้แล้วกัน สองพันห้าร้อย โอ้โหไม่พอเนี่ยตังค์ยังไม่พอสุดยอดไปเลยอย่างมันเลยเด้โอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้และชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายวู้ฮู้เราปะปนกับคนทั่วไปดีกว่าอ่า